สวัสดีครับ ตอนนี้เดินสายถ่ายคลิปก็อยู่กันที่ ตลาดเทศบาลพนัสนะครับ ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดเก่า ที่ เปิดมา นานมากแล้ว แต่ระยะจะนานเท่าไหร่นี่ก็ ไม่สามารถจะทราบได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาหาวัตถุดิบเพื่อไปทำเมนูกับข้าวนะครับ เดี๋ยวตามผมเข้าไปชมกันดูว่า ในตลาดจะมีอะไรขายบ้างนะครับ สิ่งก่อสร้างที่นี่ก็จะเป็นแบบ เก่าแก่นะครับ เป็นบ้านแบบโบราณบ้านไม้ เข้ามาในตลาดนะครับ เจ้าแรกเลยปลาร้าที่ผมซื้ออยู่ประจำ เดี๋ยวพาไปเดินเที่ยวในตลาดก่อน ก็มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ครับ พวก ผักต่างๆ ผักสดๆเลย เนี่ย ผมซื้อหน่อไม้ติดไป ไปเดินกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวออกมา กับข้าวครับแกงหน่อไม้น่ากินมาก น้ำพริกมะม่วง สนใจแกงหน่อไม้เอาแกงหน่อไม้ไปถุงอยากกินแกงเปิด อันนี้มันหน่อไม้สดใช่ไหมครับ หน่อไม้สด ถุงเท่าไหร่ครับ สามสิบบาทเหมือนกันเอาถุง สมัยก่อนเคยกินแล้ว ช่วงหลังมาเจอแต่หน่อไม้เปรี้ยวอันนี้เจอหน่อไม้สดแล้ว
นี่มีเคยแกงหน่อไม้อย่างอื่นนะแกงแต่หน่อไม้สดอย่างเดียว
ครับครับ ในร้านคนเฒ่าคนแก่ ขนม อืมประกอบ ขายไงครับ
อันไหนครับ
เนี่ย
นี่สามสิบบาทครับผม
ทำไมล่ะ ทำไมตักไข่เจียว ได้ไหม เอาถุงนึงครับ
ครับผมแม่ ทำไหม
ทำสดๆเลย
ครับผม
อืม
สามสิบบาทครับ
ส่วนนี้ชุดชีอันนี้ปลาหมอเหรอครับ
ชูชีปลาหมอครับ ปลาช่อนครับผมปลาช่อนแดดเดียวขีดละสี่สิบบาทครับ
น่ากินมากครับชุดชี ชุดชีน่ากินมากเลย
ตัวยี่สิบบาทเองครับ
ปลาหมอ อร่อยแต่ก้างเยอะ
อะไรตีไอ้ส่งมาไหนไอ้จอ
อืม อันนี้ปลาเนื้ออ่อนเนาะ นี่เป็นสลัด มากินป่ะ เอาป่ะ
อ๋อนี่ไงเห็นไหมน้องน้อง
เอาไหม
ไม่เอายังไม่เดินก่อน
ไม่เอาก่อนใช่ไหม ข่า จะซื้อเออจะติดไป นี่ปลาดุก ปลาดุกน่ากินมากเลย
ปลาแล้วปลาดุก
อันนี้มันคือผักอะไรครับ
ดอกไอ้ดอกผักปังค่ะ
อันนี้ไปทำอะไรกินอ่ะ
ผัดน้ำมันหอยแกงส้มแกงเลียงได้
มันฝาดฝาดผมนะ
อ๋อ
ไม่ขมค่ะกินแล้วมันจะใหญ่มันระบาย
มันรสชาติเป็นไง มัน อ๋อ แล้วนี้ข่าไก่ไงครับ
อันละสิบบาทจ้ะ
เออเนี่ยเดี๋ยวไปทำต้มข่าไก่เนี่ยเอาไป
ไอ้นี่อะไรอ่ะ
ไหนสะเดาดินค่ะ
นี่เป็น ผักแบบไม่เคยเห็นครับ
สะเดาดิน
เออกระชายบ้านเรายังมีอยู่ปะ ต้องใช้กระชายด้วย มีกระชายมีข่าเดี๋ยวซื้อติดไปเลยถ้าเจอแล้วอ่ะ
ไหนใช่
ยังใหม่อยู่เพิ่งปอก จะเป็น
ตามพอไหม
ปลาตกกุ้ง
แกงไม่เยอะพอไหม
เออเอาเออสองกรัมพอแล้ว
แพงไหมคะ
มะขามอ่อน
บาทนะกันคะ
ยำปลาดุกฟูครับ
แพงมาก
จะกินอะไรก็ซื้อเลยนะจะได้ ซื้อทีเดียวเลย โอ้นี่ กบทอด นี่ขายไงครับ กบขายไง
ขีดละหกสิบบาท
ขีดละหกสิบ ทอดกระเทียมพริกไทย ไปสิ้นหมอ กบทอด น่ากิน ไก่บ้าน ปลาช่อน ตลาดก็จะเป็นแบบตลาด ที่พื้นบ้านจริงๆนะครับก็จะพัดมีไม่ใช่ตลาดใหญ่แต่ มาแล้วก็จะได้ของที่ต้องการนะครับมะม่วง ขมิ้น ขมิ้นขาว เดี๋ยวเดินก่อนครับ ไก่บ้าน อันนี้คืออะไรครับเนี่ย อ๋อผำนี่ผำเป็นอย่างนี้ครับ ก็นี่หน่อไม้ก็มี นี่หน่อไม้ใหญ่แล้ว
ยาวไหม
สะเดา
ไหนสามกรัมสี่สิบบาท
สามกรัมสี่สิบ
จ้ะเอาไหม ใหญ่นะ กำใหญ่
จะให้ดูแบบตลาดที่ เขาขายด้านข้างอย่างนี้นะครับตลาดข้างในไม่ต้อง มีปลาทู พริกหยวกบ้านเรายังมีมั้ย ต้องซื้อติดไปแล้ว มะเขือเทศด้วยขาดมะเขือเทศด้วย ครับ บรรยากาศข้างในก็จะเป็นเหมือนตลาดสดทั่วไปนะข้างในก็จะขายมีแผง ผมขอถ่ายให้ดูข้างนอกอย่างเดียวนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะมี ร้านผักนะครับ ขาดเห็ด ขาดเห็ด อ่า นี่ขนมหวาน เอา ไปหมอขนมหวาน นี่ถุงเท่าไหร่ครับ เอาเนี่ยไป
กี่ถุงคะ
นี่สิบมั้งกัน
เออ เอาอะไร
ข้าวเหนียวเปียก
น่าเฮาซิดเนี่ย สิบหนึ่งพันเอง
เอานี้เอาอะไรไปอีกอะ ก็ส่วนเอาว่าไม่เอา
เอา เฮ้ยเก็บมาซิดมากัน
ไม่รู้เขากินอะไรไม่รู้อะเวลาซื้อยาก
ก็เอา
เอาเหนียวดำด้วยต้องส่วนเขากินอะไร
อันนี้คืออะไร
ขนมถ้วยค่ะ
แล้วจะเอาส่วน
อย่าจับอย่าจับ
จะเอานี้
เอา
ข้าวเหนียวดำ
อันนั้นเขาไม่เอา เอาถั่วดำดีกว่า ไม่เอาไม่ได้
ไอ้ติดอะไรมา
เข้ามาในตลาดหาเห็ดครับ เจอละมะพร้าว
ซื้อไก่เนื้อ
ตรงนี้ยังมีตลาดอีกใช่ไหมครับข้างนอกนี้
ข้างนอกเขามีขายอยู่
อ๋อ
ลองไปดูแล้วรอบเนี้ยก็มี
ข้างข้างนอกดูแล้วไม่มีฝั่งนี้
อ๋อฝั่งนี้ลองดู
ตลาดก็จะมีรอบสองฝั่งเลยนะครับฝั่งนี้ อ๋อผมเคยเดินแต่ฝั่งโน้นฝั่งนี้ไม่เคยเดิน ห่อหมก น้ำตาลโตนดเจอแล้วครับเห็ด โอเคได้วัตถุดิบแล้วครับ สิบพัดเนี่ย ไปหมอ
เอาไปว่า
เดี๋ยวค่อยค่อยมาเนาะ รอไม่ทันซิปแล้ว
ว่าขาดอะไรวะ
เดินขึ้นไปข้างบนไปเดี๋ยวไปเผื่อไปวนตรงนู้นลง เดี๋ยวไปหาไก่ครับ ตกใจ แล้วบีบแต่ปิ้มเลย
ไม่เคยไปอ่ะไม่เคยไปกับนายก
อ่าเดินเดี๋ยวเดินไปตรง เดินดีๆหนู ไปบ้านครับ ขึ้นสิ่งนี้เท่าไหร่ครับ
เอาแค่นี้พอ
อืมพอละ ขึ้นซีกร้อยหนึ่งไก่บ้าน
ขายอยู่โลเท่าไหร่คะ
ไปเดินในฝั่งนู้นไม่เคยมาเดินฝั่งนี้
ไม่เคยมาเนอะ
อืม โอเคได้วัตถุดิบครบแล้วครับเหลือปลาร้าเดี๋ยวไปซื้อปลาร้าต่อ เดี๋ยวพาไปดูเดินร้านปลาร้าครับ ได้ครบแล้ววัตถุดิบ เดี๋ยวไปทำเมนู สองฝั่งก็จะมีร้านขายหมากพลูด้วยนะครับ นี่เป็นปูดอง พริกหอมกระเทียม นี่ครับเจ้าเนี่ยที่ผมซื้ออยู่ประจำ มีปลาร้าปลาจ่อม
ดักป้าป่ะดักป้า
นี่ครับปลาร้าที่ผมเอาไปทำ
ดักป้า
ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าเนี่ยเนี่ยจะให้ความเข้มข้นความหอม
เออ
นี่เป็นกุ้งจ่อม
ปลาให้นะ
แล้วก็ปลาร้าปลากระดี ถ้าปลาร้าที่จะเอาแบบกินแรงๆหน่อยต้องเป็นตัวนู้นครับ
อืมเคี้ยวไป
อันนี้ก็คืออะไรครับ
ปลาส้มครับ
อ๋อปลาส้ม
ไป
ครับสำหรับตลาดเทศบาลพนัสนิคมเดินสายถ่ายคลิปก็ พาเพื่อนๆเที่ยวชม ช็อป กันแค่นี้นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าจะไปเดินสายถ่ายคลิปที่ไหนกันอีกนั้นคอยติดตามชมนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ